กุ้งขาว ล้างสะอาดและตัดหนวดให้เรียบร้อยนะคะ 500 กรัม ใส่เกลือหิมาลัย 1 ช้อนโต๊ะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะ เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ พอเขาเดือดแล้วเดี๋ยวน้ำจะออกมาเอง น้ำในตัวกุ้งจะค่อยๆออกมา เดี๋ยวจะปิดฝาไว้สักครู่ให้เขาเดือดนะคะ เห็นไหมคะ มีน้ำออกมาเยอะเลย เราก็จะต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ จนกุ้งตัวแข็งแล้วก็น้ำงวดลงไป ถ้าไม่เค็มเติมเกลือได้นะคะ เราใส่เกลือหิมาลัยความเค็มก็จะไม่เท่าเกลือปกติ เกลือหิมาลัยจะเค็มน้อยแล้วก็มีแร่ธาตุอาหารอะไรต่างๆเยอะ ถ้าใครไม่ใช้เกลือใช้น้ำปลาก็ได้ค่ะ เราจะใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไป 4 เม็ด เพื่อให้มีรสชาติกลิ่นเผ็ดๆนิดๆ แต่ถ้าใครทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่นะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ